ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับรอบนี้นะครับก็มา ตามต่อกันอีกเนาะครับเนาะเพิ่งจะมานะครับ ขณะนี้ก็เวลาบ่าย 2นะครับพี่น้อง FC ครับบ่าย 2 ครึ่งนะครับ ครับถึงที่มาซาเฮาก็ตาม ลงให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับ ลาวพัฒนานะครับท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับมาแล้วนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับของท่านอาจารย์นะครับก็หลุดไปเนาะครับเนาะ หลุดเทิงเลขวิ่งนะครับหลุดเทิงเลขวิ่งเทิง ชุดจับคู่นะครับ ครับนี่ครับรอบที่แล้วนะครับของท่านอาจารย์ อ.ปากน้ำนะครับ หลุดทั้งเลขวิ่งนะครับ ครับถึงสิหลุดก็เซียนนาดีก็ตามให้คือเก่านะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีน้ำใจนะครับส่งตัวเลขมาให้เฮาเนาะครับเนาะ ให้พี่น้อง FC นะครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับ ครับรอบนี้นะครับของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ มาตัวใดนะครับเฮาไปเบิ่งผลหวยลาวรอบที่แล้วออกก่อนนะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับวันพุธที่4ตุลาคม2566เลขที่ออกนะครับ929 629นะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวบนก็29นะครับส่วน เลขท้าย2ตัวล่างนะครับก็ออก96นะครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่เนาะครับเนาะลาวพัฒนานะครับ วันที่6นะครับเนาะ วันศุกร์ที่6 6ตุลาคม 2566นะครับ ลาวพัฒนา อ.ปากน้ำนะครับ บนล่างนะครับวิ่งลูดนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนทั้งขางก่อนนะครับเด้อ เขียนไม่ถนัดเลยนะครับ ครับของชุดเต็มนะครับท่านอาจารย์อ.ปากน้ำเพิ่นก็ส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้เบิ่งเดี๋ยวสิให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งนะครับเด้อ ชุดเต็มมีอยู่ 2 4 6 8 10 12 12 คู่นะครับ แต่ว่าเซียนนาดีสิบ่ลงเด้อครับเด้อชุดเต็ม แต่สิโชว์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอยู่ไปนำกันนะครับ เอาแต่ชุดเด่นของเพิ่นก่อนนะครับ วิ่ง 3 กับ 4 นะครับ ครับถ้ามาหลัก4นะครับถ้ามาหลัก4กับหลัก3นะครับเนาะเอาหลัก3ก่อนครับพี่น้อง ถ้ามาหลัก3นะครับ ก็จะมี 31 นะครับ 37 นะครับ 38 นะครับ ถ้ามาหลัก4นะครับ หลัก4เลขวิ่งนะครับ ก็จะมา 41 40 45 มีตัวกันพร้อมนะครับพี่น้อง FC กันก็มีหลัก3หลัก4คือเก่านะครับ กันนะครับ 34 กับ 48 นะครับ ครับ <laughs> เปิดพัดลมครับมันเอา พี่น้องเฮาแคปหน้าจอสักก้อนนะครับจังค่อยเบิ่งสุดเต็มนำกันเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566 นะครับ ลาวพัฒนาอ.ปากน้ำนะครับ บนล่างวิ่งลูดนะครับ 3 กับ 4 นะครับพี่น้อง FC ครับนี่คือตัวเด่นของเพิ่นนะครับ ใส่ให้อะไรพี่น้องเขาเห็นชัดๆนะ3 กับ 4 นะครับถ้ามาหลัก3นะครับ ถ้ามาหลัก4นะครับก็จะมีอยู่ อย่างละ3คู่นะครับ ครับ บนล่างวิ่งรูดนะครับ 3 กับ 4 นะครับ จับคู่นะครับ 31 37 31 37 38 นะครับ 41 40 45 นะครับ ตัวกันนะครับ 34 กับ 48 นะครับพี่น้อง FC เอามาเบิ่งชุดเต็มนำกันนะครับ ครับ นี่คือชุดเต็มนะครับของท่านอาจารย์ อ.ปากน้ำนะครับ ชุดเต็มนะครับ มี 40 41 43 45 47 48 นะครับ 31 32 เอา 32 คือหลายตัวแต่พี่น้อง FC 31 32 35 37 38 นะครับ ครับ นี่คือชุดเต็ม นี่คือเอาชุดเด่นนะครับ ที่เซียนนาดีเอาลงให้พี่น้องเฮานะครับ วิ่ง 3 กับ 4 นะครับ ครับ วิ่ง 3 กับ 4 นะครับ เอามาเบิ่งชุดเด่นๆ นะครับ เอาแคปหน้าจอครับ พี่น้อง FC ครับ ครับ รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันกับลาวพัฒนานะครับ ของอาจารย์ อ.ปากน้ำนะครับ ครับ อาจารย์ใดเพิ่นก็อยากให้เข้าเบิดพี่น้อง FC ครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปกับลาวพัฒนานะครับ ของท่านอาจารย์ อ.ปากน้ำเด้อครับเด้อ ครับ แลงนะครับ หวยออกครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เอา มีลุ้นมีเฮนะครับ สิเข้าสำนักใดอาจารย์ใดนั่น พี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งทุกอาจารย์ทุกสำนักที่แอดลงให้นะครับ ครับ เอาไปคัดเบิ่งนะครับ ถ้าแฟนตัวยงตัวจริงนะครับ ก็สิสามารถคัดได้นะครับ ครับ รอบนี้นะครับ ก็ขอเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม